มาดูข้อ 17 มะลิตื่นนอนเมื่อมองนาฬิกาเห็นเข็มนาฬิกาดังภาพ หลังจากตื่นนอนแล้วมะลิทำกิจกรรมต่อเนื่องกันตามลำดับดังนี้ อันนี้เขาตื่นนอนมา 6 นาฬิกานะครับ 6 นาฬิกา อันดับที่ 1 เก็บที่นอนทำความสะอาด 10 นาที อันดับที่ 2 อาบน้ำแต่งตัว 20 นาที ลำดับที่ 3 รับประทานอาหารเช้า 25 นาที ลำดับที่ 4 เดินทางจากบ้านถึงโรงเรียน 25 นาที ดูครับจากข้อมูล มะลิเดินทางมาถึงโรงเรียนเวลาใด วิธีคิดนะครับ ตื่นขึ้นมาใน6 นาฬิกา 6.00 06.00 นะครับ 06 06.00 6 นาฬิกา บวกด้วย 10 นาที 10 นาทีก็จุด10ที่เป็น 10.10บวกด้วยอาบน้ำแต่งตัว 20 นาทีจุด20รับประทานอาหารเช้า 25 นาทีจุด25เดินทางไปโรงเรียนนะครับจากบ้านไปเดินทางมาจุด25 นาทีก็จุด25บวกกันลงมาจะได้ 80 6.80 ก็6 นาฬิกา 80 นาที 6 นาฬิกา 80 นาทีนี่80 นาทีก็จะแยกเป็น 60 กับ 20 60 นาทีกับ 20 นาที 80 นาทีจะแยกเป็น 60 นาทีกับ 20 นาที 60 นาทีก็เท่ากับ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ6 นาฬิกาบวก 1 ชั่วโมง 20 นาทีก็จะเป็น 7 นาฬิกา 20 นาทีนะครับเพราะว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะครับ 80 ถ้ามันเกิน 60 ก็ต้องแยกไปเลยนะครับ 70 นาทีนี่ก็ 1 ชั่วโมง 10 นาทีแบบนี้ นะครับแยกออกไป ดูอีกครั้งหนึ่ง